ดี นี่ เรามาตามกระแสกันแล้ว100
ยังไม่ถึงเลย ไม่มีอะไรทำ
หาเวลาว่าง ก็ไปละนั่นแหละ
알랑가 몰라 왜 화끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜
เขย่าโคลอนเสร็จแล้ว
หลังจากที่เราไปเช็คกันมา3-4ที่ เปิดดิ
เราสงสารน้องหมีเราเลยไม่เขย่าน้องหมี
อืม
ทำไมหน้ามืดอย่างนี้อ่ะ อ่ะเปิดเพลง
อืมอืม
โอ้ยดูดิ สุดยอดอ่ะ ได้ออกมาแล้วเฮ้ยอย่าเอาลงเอาเพชร
อืม
เป็นยังไงบ้าง ก่อนขี้ โคลอนค่ะ
อืม
นี่คือ เขย่า โคลอนเราสงสารน้องหมีเราก็เลยเขย่าโคลอนแทน ถ่ายรูปดิอ่ะกดถ่ายรูปกดตรงนั้นแหละ
สรุปภารกิจสำเร็จ
ถ่ายอีกรูปนึง
วันหลังจะมาเขย่าอะไร พอแล้วไม่เขย่านะ อืม แค่นี้
เอ๊ะตรงนี้เลยอะ ทำไมมันให้ดู เดี๋ยวจะกินให้ดู อร่อยแบบแปลกๆ อืม กินไหม ไปกินหน่อย
No.